สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่นครพนมนะฮะ ก็เป็นชุดใหญ่อลังการงานสร้างนะครับนี่ครั้งที่สองนะครับ ที่มาเจอกับทีมงานนะฮะ พาดูเลยครับ วันนี้อยู่กับชุดตู้เบสแปดใบ เบสแปดใบ ตู้กลางนี่ก็สิบสองใบนะครับ ก็เบสก็มีสองยี่ห้อครับ ก็จะมี วอเทคนะครับ แล้วก็เกม Sound System นะครับ นี่
เดี๋ยวจะพ่นมาครับ
นี่นะเซตนี้ก็จะเป็นกลางแหลมแบบสองทางครับเตะไทยต่อยยังบ่ถือครับ
ต่อสาย
โอ้ยผู้เดินผู้ต่อผู้เดินผู้ต่อ
ต่อ อันนี้ผู้ใส่นี่แหละครับ
เออ
ก็ตายที่ดูแต่
เอ้ยไทยโชว์เนี่ยยังนี่เครื่องเช็คซ้ายป่ะ
แมนครับโอเคถูกต้อง
อธิบายเนี่ยอธิบายเบิ่งกันนะใส่ใส่ยังไง
ถึกแล้วถึกแล้ว
อ๋อใส่ยังไงก็อธิบายนะ
อ๋อก็เช็คสายเด้
เออเสียบเช็คสายยังไงเนี่ย
ในหลายในสุยางครับตัวนี้
เอ้
ในสุยางครับ
มันสิเป็นยังไงกันมันถึก
มันถือมาปึ๊บเข้ามามันก็เช็ค
โอ้บ่รู้เรื่องเลยขายของบ่ได้ดอกมึงอิหยังวะ
อันนี้ครับ
เอ้ยเช็คเต้มึงก็อธิบายนะห้านี่
อ๋ออันนี้ดิมันก็ได้หมดได้เลยนี่นี่
เก็บเขากันถือมันสิเป็นจั่งใด
นั่น มีไฟ
ไฟสิจั่งใด
เดี๋ยวครับสองอันนี้
ไฟมันสิขึ้นคู่กัน
แมนครับ
อธิบายเนี่ย
ถ้าบ่ถือมันก็บ่ขึ้น
ว่าขึ้นหรือว่ามันขึ้นสลับกัน
อ๋อครับ
เอาโอ้ยเง็ดเง็ดถือเบอร์สุดสายป่ะครับ
ฟังฟังนั้นนะเฮาเฮายังไม่เช็คป่ะเช็คฟังนี้ก่อนป่ะ
เออหัวต่ำแล้ว
อยากเช็ควะอยากเช็ควะ
เดี๋ยวถามคอนบอย
เออตามผู้ปีน
บอครับบ่ต้องอะไร
โอ้โอ้บ่ต้องอะไรนะ
ถืออยู่
เออเนาะเจ๊ตัว
ครับ
ล้ำล้ำมาดิ
ไอ้ไอ้ไอ้ชื่อทีมงานยังก่อนครับ
โอ้บ่มีทีมงานครับนี่
มันมีชื่อนะ
บ่มีซื้อครับ
เออทีมงานสื่อมาฟังไอ้สิ
ครับซื้อซื้อมาอัน
<laughs>
ซื้อไปกินเหล้า
เออซื้อมากินเราสินี่นี่ครับอ๋อใส่รถแห่เพิ่น
รถแห่นี่
โอ้ไปไรแม่นรถแห่นี่นะครับตอนแรกสามทางเนาะ
ครับ
รอบนี้เฮ็ดเป็นสองทาง
เป็นสองทางอ่ะ
นะครับร่างการงานสร้างตั้งอยู่สองมือนั่นแล้วของก็ไหลนะเดี๋ยวในชุดป้าเบิ่งในชุดเอาชั่วไปนะมันก็บ่ดังมาดิ
เพลงดับ
เดี๋ยวไม่ดังวะ นี่นะ เอ้ยมาดีครับ มันก็ดังอยู่ เอา interface ผมห่างป่ะ เดี๋ยวเด้อ
ไม่เข้าใส่ยังไม่ย่อง